สนับสนุนโดย AIS
มาถึงวันนี้ย้อนกลับไปเราได้อะไร
ผมว่าผมเข้าใจชีวิต ค่อนข้างจะมากนะฮะ ผมไม่ดูถูกเงิน ผมให้เกียรติคน โดยจะ
ขัดส้วมชั่วโมงละเท่าไหร่
ถ้าตีเป็นเงินไทยก็แค่200 บาท
200 บาทต่อชั่วโมง
ครับ ผมเวลาเจอเด็ก ฝึกงาน ตามห้างสรรพสินค้าที่ตักไอติมหรือว่า
ครับเซเว่น
ผมจะพยายามคุยกับเขาตลอดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรผมเข้าใจเขาว่าการยืน 6-7 ชั่วโมงโดยห้ามนั่งเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างฉะนั้นสิ่งที่คุณแม่ผมจะสอนว่ากว่าคุณจะเข้าไปถึงจุดท็อปของชีวิตของคุณได้เนี่ยคุณเข้าใจพื้นฐานชีวิตของความลำบากหรือยัง
ผมชื่นชมทั้งคุณพ่อและคุณแม่คุณเลยนะครับคุณเชื่อไหมครับสิ่งที่คุณเล่ามาทั้งหมดเนี่ยกลายมาเป็นฌอนในวันนี้อีกเรื่องที่สำคัญคือการได้ เข้าใกล้พระศาสนา
ครับ
เล่าเรื่องความตั้งใจที่อยากจะศึกษาธรรมะ มาช่วงไหน อย่างไร
ตอนนั้นอายุประมาณย่างเข้า25ครับก็คือเบญจเพส
ครับทำงานหรือยังตอนนั้น
ช่วงนั้น ตอนนี้ทำงานแล้วครับก็
ทำงานแล้วนะฮะ
ถ่ายละครประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมีงานเข้ามามากมายเรียกว่ามีเงินเข้ามาตลอดเวลานะครับ
ครับ
แต่ก็ มีวันหนึ่งนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน
อืม
ถามว่ามีความสุขดีหรือเปล่า คุณพ่อคุณแม่หลานสาวแล้วก็พี่สาวเราได้รับสิ่งดีๆจากเราครบถ้วนแล้วหรือยัง
อืม
คำตอบที่ได้คือยัง นะฮะ ท่านน่าจะมีความสุขสบายที่มากขึ้นแต่ความภาคภูมิใจ
อืม
คงยังไม่พอ
อืม
ชุดคุยของผมยังคงตอบโจทย์ทั้งหมดยังไม่ได้
อืม
นะครับผมก็เลยคิดว่าอะไรที่ผมควรจะทำและยังไม่ได้ทำ เหมือนมีอีกคนหนึ่งบอกผมว่าก็บวชสิ เข้าสู่ผ้าเหลืองสิ เนี่ย
โอ้นี่เป็นกุศโลบายที่วัฒนธรรมเราสร้างไว้อย่างนี้นะ ทดแทนพระคุณโดยการบวชเนี่ยเสร็จแล้วพอเข้าไปเดี๋ยวเขาจะได้อย่างอื่นมานอกจากบุญแล้วล่ะ
<laughs> ใช่ใช่ผมก็เลยเปิดประตูเข้ามาห้องแม่แล้วก็คุกเข่าเลยแล้วก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ลูกอยากบวชคุณแม่ตกใจมากคิดว่าผมอกหักหรืออะไรมา <laughs> ก็คิดว่าเอ้ยมีงานที่ดีอยู่แล้วคนก็รักเรา
ไม่อกหักต้องไปเปิดฝักบัว
แล้วก็เรามา
คนละแบบ
<laughs> ครับคุณแม่ก็บอกว่าเอางั้นเหรอลูกจริงๆแม่ยังไม่อยากให้บวชเลยนะผมว่าผมอยากบวชจริงๆผมอยาก ให้ปู่ย่าพ่อแม่หลานแล้วก็พี่พลอยเนี่ยทันเห็นผ้าเหลืองผมก็เลยลางานทุกอย่างบอกผู้จัดการว่า1 เดือนนับตั้งแต่ วันนี้ไปผมจะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านเอามาก
1 เดือนนั้นมีไว้เพื่อ
อยู่กับตัวเองทบทวนแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลง เพื่อจะเข้าใจชีวิตของผ้าเหลืองมากขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อพร้อมก็ไปก่อนจะบวชก็อีก1 อาทิตย์ไปอยู่ที่วัด
พยายามทำให้ได้สมบูรณ์แบบที่สุด
ใช่ครับ
ไปบวชเป็นยังไง
ผมร้องไห้ทุกวันเลยครับเมื่อเป็นผ้าเหลือง
โอ้โหนี่ร้องทุกแมตช์เลยนะเนี่ย นี่คุณถ้าเล่นละครดราม่านี่คุณบอกสบายมากชีวิตจริงก็เป็นอย่างนี้
<laughs> คือผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่า
เขาเรียกอ่อนไหวครับอ่อนไหวอ่อนไหว
ใช่ผมเป็นคน emotional สูงครับ
อ่อนไหวอ่อน
คืออาจจะเป็นเพราะตอนอุปสมบท
ตอนบวชนะ
ใช่อุปสมบท
ที่เขาจะมีคำถาม
ใช่อุกาสะวันธมิพันเต
ครับ
นะครับ ผมต้อง ขอบวชต่อหน้าพระภิกษุประมาณเกือบ10 กว่ารูปโดยที่ไม่มีใครช่วยต่อให้เลย
ครับ
คือถ้าหยุดปุ๊บเขาก็จะให้ผมคิดเองทำเองซึ่งการอุปสมบทหมู่เนี่ยจะมีคนช่วยอยู่แล้ว
บางวัดมีคนช่วย
ใช่หรือตัวช่วยจะเยอะกว่านี้แต่ของเราแทบจะไม่มี
ทำไมเราตั้งใจอย่างนั้นหรือว่า
ท่านออกกฎมาแล้วครับว่าถ้าตั้งใจต้องทำ
อ๋อวัดที่ไปบวชท่านตั้ง
ใช่
ขอให้คุณตั้งใจจริงๆ
ใช่
ถ้าแค่นี้ยังทำไม่ได้ก็อย่าบวช
ก็อย่าบวชทุกคนจะบิ้วมาตั้งแต่เราเป็นนาคว่าแบบโหครั้งแรกที่ครองผ้าเหลืองเนี่ยมันเป็นชุดที่สง่าที่สุดตั้งแต่ผู้ชายคนหนึ่งจะได้ใส่ผมก็หันไปเห็นคุณแม่คุณพลอยแล้วก็คุณพ่อ
ครับ
โอ้โห สามท่านเนี่ยร้องไห้แต่เป็นภาพแรกในชีวิตผมที่เห็นว่าร้องไห้ในเรื่องที่ดี
โอ้นี่ร้องทั้งบ้านเลยเหรอ
โอ้โหร้องทั้งบ้าน
โอ้โห
ร้องทั้งบ้าน
งั้นไม่ต้องแปลกใจแล้วทำไมเราเป็นงี้
ผมก็เลยร้องไห้
บ้านเรา ครอบครัวเราเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ ผมก็เลยร้องไม่หยุดเลยเสียงสั่นแล้วเจ้าวัดก็กลัวเฮ้ยเอาแล้ว
ไอคนไม่รู้เรื่องมาดูโอ้โหสงสัยโดนบังคับมาบวชเว้ย
เอา อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหพระร้องแหลกเลยโอ้โห
ไม่ผมก็
ซึ่งแต่อันนี้เป็นด้วยความรู้สึกปิติ
ซึ้ง ปิติอย่างมากครับแล้วก็การเป็นพระของวัดที่ผมได้ไปบวชวัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยเปลี่ยนชีวิตเยอะ
วัดอะไรครับ
วัดทุ่งเศรษฐีครับอยู่รามคำแหง2อยู่ที่กรุงเทพครับ
จังหวัด อ๋อกรุงเทพนี่เองรามคำแหงนะฮะ
ครับก็ท่านมีโปรแกรมให้ผมเยอะมากครับ
ครับ
ทั่วไปบิณฑบาตทำวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมได้รับตำแหน่งอย่างหนึ่งที่ผมภูมิใจมากคือพระช่าง
ครับ พระช่าง
พระช่างครับ
ทำหน้าที่
ซ่อมทุกอย่าง ที่
อ๋อเป็นพระที่ซ่อมอุปกรณ์ซ่อม
ทุกอย่าง
ไฟดับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไฟดับเปลี่ยนบัลลาสนั่งร้านซ่อมกระจกทำถนนเจาะถนน
ครับก็ดีนอกจากได้ศึกษาพระธรรมแล้วได้ช่วยวัด
ใช่ครับใช่อย่างที่ผมชอบกิจนิมนต์
ฮะฮะ ครับ
ผมจะเรียกกันในหมู่พระด้วยกันว่ากิจอีเวนต์
ครับ
ครับคือกิจนิมนต์มีหลายรูปแบบครับมีทั้งงานแต่งงานเจิมบ้านอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราเองอายุยังน้อยอยู่ดีๆมีคนที่อายุมากกว่าเราแล้วก็ขอให้เราเจิมหน้าผาก
ครับ
ชาวไร่ชาวนาที่กำลังจะแต่งงานผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันสวยงามมาก
ครับ
ผมมองเห็นว่าเนี่ยผมต้องนั่งปิกอัพร้อนๆก็ถือตาลปัตร ไปกิจนิมนต์นะครับ
มันคือความเข้าใจชีวิตความอดทนทุกอย่าง
ใช่ ชีวิตนี้ผมว่า มันยากที่จะได้เจอ นะครับวันหนึ่งเท้าของเราเนี่ยเหยียบมูลสัตว์เยอะมากแต่เราก็ไม่ได้รังเกียจเพราะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็เหยียบอีก
ครับ
ล้างไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ยรู้สึกแบบมันกลมกล่อมมากมันกลมกล่อม <laughs> ไม่ได้หมายถึงมูลสัตว์มันกลมกล่อมนะครับ
ครับครับชีวิต
<laughs> ชีวิตมันกลมกล่อม
ครับ
จนผมไม่อยากสึกนะครับ
ทั้งหมดบวชอยู่กี่นานแค่ไหนครับ
60 วันนะครับ
โอ้ก็2 เดือนนะ
ครับครับ
นอกจากความรู้สึกที่มันได้รสชาติของชีวิตได้เข้าใจชีวิต คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองหลังการสึก
ผมให้ความสำคัญกับ กับทุกๆวัน เนี่ยครับเหมือนคำว่าวันนี้ผมให้คำว่าวันนี้ขณะนี้
อืม
ปัจจุบันนี้ อย่างชัดเจน
ครับ
เจ้าว่าจะไม่เคยถามผมว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรพรุ่งนี้กิจของเราก็เหมือนเดิมเรา ไม่เคยมองนาฬิกาเลยว่าวันนี้กี่โมงเพราะว่าเราให้ความสำคัญกับทุกขณะที่เราทำเราไม่ได้แพลนว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะทำอะไร
อ๋อเหรอ อันนี้เป็นวิธีคิดอีกแบบเลยนะ
ใช่ครับ
เรามักจะมีงานสำคัญรออยู่ตอนนี้เรายังไม่ทำอะไรนอน
ใช่
เละแล้วเราค่อยไปสำคัญตรงนั้น
ใช่
ทุ่มเทแล้วก็ไม่มีอะไร
ใช่ ครับ
แล้วถ้าไม่มีอะไรทั้งวันจะเป็นยังไง
ใช่
ของคุณคือสำคัญหมด
ทุกอย่างสำคัญหมด
วินาทีนี้ก็สำคัญ
วินาทีนี้สำคัญ
ตอนไหนก็สำคัญ
ครับ เนี่ยหนึ่งอย่างที่ผมได้อย่างหนึ่งที่ชัดเจนนั่นคือเรื่องบุพการี ผมได้รู้สึกว่าตอนผมเป็นลูกผู้ชายเนี่ยเป็นฆราวาสเนี่ยผมจับเนื้อต้องตัวแม่ผมน้อยมากเพราะเรารู้สึกว่าเดี๋ยวก็เจอกันเดี๋ยวก็พูดกันแต่ตอนเป็นพระเนี่ย โยมแม่ต้องนั่งห่างกับผมประมาณ2 ศอก เวลาขับรถให้ผมต้องนั่งข้างหน้าผมต้องนั่งข้างหลัง เวลาคุยกัน2คนไม่ได้เพราะจะดูไม่ดีต้องมีบุคคลที่3แต่ว่ามันเป็นกุศโลบายที่ดีเพราะเมื่อวันหนึ่งที่เราสละผ้าเหลืองแล้ว
อืม
เราจะต้องกลับไปทำให้ดีกว่าเมื่อก่อนที่เรามา เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปแหละฮะก็คือของตัวเองต้องดี ของที่คุณแม่ก็ดีประมาณนึงนะหรือคุณแม่ request อะไรค่อยให้แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนของคุณแม่ต้องดีกว่า
นี่คือบางส่วนเท่านั้นเองจากชีวิตของน้องฌอน
อืม
ที่เอามาเป็นประโยชน์กับชีวิตถ้ามีผู้คนที่มองคุณเป็นไอดอลชอบวิธีคิดของคุณอาจจะอ่านจากหนังสืออาจจะฟังจากเรื่องราวต่างๆก็ตามแต่ มีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือน้องๆที่อยู่ในช่วงเวลาแห่งการมองหาอะไรคือตัวตนของฉัน
อืม
ฉันจะเก็บเกี่ยวอะไรยังไงจากทุกวินาทีที่ฉันเดินทางไปเรื่อยๆแก่ลงไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม
มีคำแนะนำไหม
ก็ฝาก สำหรับคนที่กำลังหา เรื่องแรงบันดาลใจนะครับ
ครับ
ตัวตนเรานะครับหรือว่า ทัศนคติของเราหรือว่าแรงบันดาลใจมันไม่เคยอยู่ไกลตัวเลยมันไม่ได้อยู่ตามสถานที่ มันไม่ได้อยู่ที่เวลา
ไม่ต้องไปหาไกลไม่ต้องโอ้โห
ใช่ครับยิ่งคุณยิ่งออกเดินหามันยิ่งถอยห่างจากเราไปเรื่อยๆ
ครับ
จริงๆมันอยู่ในตัวเราตลอด
ครับ
ตัวตนหรืออัตตามันแปลว่าอัตลักษณ์ของตัวเราเอง
ครับ
คุณต้องทบทวนตลอดเหมือนที่ผมได้เรียนรู้ว่าเราชอบกินอะไร เราเป็นคนนิสัยอย่างไรเราชอบสีอะไรเราชอบคนแบบไหนเราชอบทะเลหรือภูเขาเมื่อคุณรู้จักตัวคุณคุณดีคุณก็จะรู้ว่าใจของคุณต้องการอะไรเมื่อคุณรู้ว่าใจของคุณต้องการอะไรคุณก็จะพยายามทำตามที่ใจคุณเรียกร้องนะครับทุกอย่างเมื่อทำด้วยความจริงใจและปรารถนาดีทุกอย่างมันจะดีออกมาไม่ว่าคุณจะออกไปทำการแสดงออกไปทำงานกับธุรกิจหรือคุณจะเขียนหนังสือสักเล่มหรือจะพูดอะไรสักคำทุกอย่างมันจะออกมาจากการกลั่นกรองที่ คิดมาแล้วอย่างถ้วนถี่นะครับฉะนั้น ทุกคนเป็นไอดอลของคุณได้ตัวคุณเองก็เป็นไอดอลของคุณได้เช่นกันฉะนั้นก็ ทบทวนตัวเองให้ดีครับ
มันทบทวนว่าจิตเรากำลังเป็นอย่างไร
ใช่ครับไม่มีใครรู้จักคุณเท่าตัวคุณเองอย่าไปถามว่า คุณคิดว่าคุณมองเรายังไงถามตัวเองดีกว่า ว่าเรามองตัวเองเป็นคนอย่างไรและเราอยากให้คนอื่นมองเราเช่นไรก็ทำแบบนั้นนะครับเมื่อมันทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายเวลานี่แหละจะบ่มเพาะให้เราเป็นคนคุณภาพและภาพของเรามันก็จะชัดเจนเอง
ผมเสริมนิดเดียวเองครับด้วยเรื่องของน้องฌอน เวลาคุณลำบากเวลาคุณมีความทุกข์ สังเกตเรื่องที่เขาเล่า3เรื่องไหมครับเหมือนลำบากเหมือนรันทด แต่ทั้งหมดนั้นทำให้เขาดีขึ้นพัฒนาตัวเองขึ้นพัฒนาจิตใจขึ้นพัฒนาวิธีคิดขึ้นเวลาเจออะไรที่ลำบากแปลว่ากำลังได้รับบทเรียนที่ดีกว่าบทเรียนธรรมดา
อืม อืม
ชั้นสูงกว่า
อืม
ชั้นเข้มข้นกว่า จงคิดอย่างนั้นแล้วจะรู้สึกว่าทุกความลำบากมันซ่อนสิ่งดีๆไว้ได้
ใช่ครับ
ขอบคุณสำหรับเรื่องดีๆครับจะติดตามผลงานและขอให้ตั้งใจทำงานแบบที่ตั้งใจตลอดไปครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆจากนักแสดงดาวรุ่งที่เราคงจะได้เห็นผลงานจากเขาไปอีกมากมายนะครับพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาชมช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจครับ
เมื่อเราเปิดเข้ามาสู่ในโลกนี้ เรากลายเป็นประชากรที่เราถูกเปรียบเทียบกับคนจำนวนมากในไทม์ไลน์ทุกวันนี้สื่อก็บอกแล้วว่าเราต้องมีอะไร ดาราบอกแล้วว่าเราต้องทานร้านไหน เราไม่ได้ทานที่นี่มีภัตตาคารเปิดใหม่ กลายเป็นเราเชย เราไม่ได้ดูหนังที่คนอื่นเขาดูกัน กลายเป็นเราเป็นคนที่แตกต่าง มนุษย์เราชอบลืมว่าจริงๆแล้วเฮ้ยเรามีอะไรบ้างวะ